สวัสดีครับ CESNEWS วันนี้ครับ ศูนย์บริการการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เตรียมพร้อมกระจายข้อสอบ GAT/PAT ให้กับสนามสอบ แปด สนาม ในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคใต้ตอนบนครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา ศูนย์บริการการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นำโดยอาจารย์ดรนิรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการรับและจัดเก็บข้อสอบ การทดสอบความถนัดทั่วไป และการสอบความถนัดด้านวิชาการหรือ GAT/PAT จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นศูนย์กลางในการจัดเก็บข้อสอบ เพื่อกระจายข้อสอบให้กับ แปด สนามสอบ ได้แก่สนามสอบจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกอบด้วย สนามสอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สนามสอบโรงเรียนเบญจมราชูทิศ และสนามสอบโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช สนามสอบจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วย สนามสอบโรงเรียนสุราษฎร์ธานี สนามสอบโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา และสนามสอบโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี สนามสอบจังหวัดชุมพร ได้แก่สนามสอบโรงเรียนศรียาภัย และสนามสอบจังหวัดระนอง ได้แก่สนามสอบโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร ซึ่งตลอดระยะเวลาในการรับและกระจายข้อสอบ ศูนย์บริการการศึกษา มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลและรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทางคลังจะทำการกระจายข้อสอบไปยัง แปด สนามสอบภายในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ครับ สำหรับการทดสอบความถนัดทั่วไป และการสอบความถนัดทางด้านวิชาการหรือ GAT/PAT จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับ สำหรับผู้เข้าสอบสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลการสอบและสนามสอบผ่านทางเว็บไซต์ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติครับ เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CESNEWS รายงาน